กราบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ก็สิคนเนาะตอนนี้พาแม่มาเลาะตลาด ป้าบัดมาก็ลูกป้า
เอ๊ะ
เอามาเอาลูก
กินน้ำ
ฮะ
กินน้ำ
อยากได้เงินกินน้ำ
เลย
โอ้ยอยากได้จะเท่าไหร่
2,000
2,000ไปซื้อน้ำยังจุ๊บ บ่
เลย
2,000น่ะซื้อน้ำยังจุ๊บกาแฟนุ่มเพิ่นบ่ได้ขายได้2,000น่ะ
พี่
ชื่อน้ำเป๊ปซี่ เป็นขายจอกเท่าไหร่
ต้องหาพัน
จอก5,000อยากได้5,000บ่
เลย
โอ้บังเด้อขอชอบบังเงินก่อนเด้อ มีอยู่บ่สาวนี่ มัน แล้วบาทนี้ ใบยังสาวนี่นะ
เช้า
ใบเช้า
เลย
เจ้าจะได้5,000น่ะข่อยให้เช้าเจ้าสิเอาอยู่บ่
เอา
เอ้าจะมาขอ5,000อ่ะค่ะ
อะไรเนี่ยให้หกตัวเด้อ
ให้พรข่อยแน่
เอาอะไรไปให้หกตัว
ไป เจอนางเลงมาขอเงิน นางเลงซิโน มาป้าหิวไหม ป้าจะพาไปตู้ทานยังป้า
ไปยังใส่ก็
เธอเอาเงินบาทอยู่ตัวหนู
เออ แล้วตัวกันแล้วว่าอยากกินน้ำเป๊ปซี่ผู้ย่างไปผู้เด้งๆไปเลย ผู้ว่าว แมน
ให้แม่แล้วแลกก่อน เพราะว่าเงินบาทยันไม่ค่าเขา
ป้าเดือนค่ะแม่
เดี๋ยวจังซื้อก็ได้ อัน
เอาละยังนั่น
เจ้าก็มีบ่นี่นะ บ่แม่นอยู่ร้านเจ้าก็มีบ่
มืดในห่านเพิ่นน่ะเครื่องดินเพิ่นน่ะบักลายแม่
ผ่านเนี่ยก็มาเจาะมาเรื่อยๆนะลูก
เลยตลาด
114,000
เอาคือใส่แล้วแม่ก็บ่ฮู้จักใส่คือเก่าอีกหั่นแหละ
เอาปลายมันก็ได้สะทองปลายซื้อก็ได้อันที่เหลือ
อ่ะอันแม่ซื้อไว้ล้าน
โอ้เป็นล้าน
<laughs> มาหน้าถือเงินเป็นล้านได้ไหมเอ้ย
เป็นล้านหนึ่งเลยเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
ล้านหนึ่งก็มีแต่พันกว่าบาท เงินดาบเลยเงินดาบ
เออ
ว่าล้านหนึ่งเลยหลาย
โดย โอเค น้องบิวมาน้ำป้าก็ได้ดูให้แม่ยังก่อนปะ เฮ้ย
แล้วคือมากันเป็นแก๊ง
โลยพาแม่เพิ่นมาเลาะตลาด มีแต่ไม่ตลอดอาหารเจ้านี่เนาะ ตัวกันแล้ว
มันเอาซ่อนพักเพิ่นเนาะ
อันนั้น
เด้อซื้อผักเด้อ
แม่แม่ คือแม่ เอือ
ของเขาเนาะ
ไปไกลแค่ไป มาเตือนหลังมาสอบ
ค่ะ อ่ะโอเค
สิพัน ของใด
พริก
จะมองเพิ่นปิดตลาด
ชิหน่อยก็ปิดได้แม่6 โมง6 โมง มันปิดไว้ตลาดแรง อาหาร บอกว่ายาสบายให้มันเจ้าจะนั่นเอาปลาไอ้นั่นรถเอาอันน่ะตัวเผาเลย มาทำกันเหรอ ไป แล้วความน้ำความไป ผมไปตามแม่อ้วนผมไป แม่อ้วนไปป้าเลย
เราก็มีเด้อมีกินอยู่แม่เพราะว่าเป็นปลูกเอาเลย
<laughs>
มาเด้อมาเด้อ เป็นหาเห็ดบ่
แม่นหาเห็ด
ชื่อเท่าก็มีเด้อเท่างามๆเด้อ
ห่าน ยามนี้ก็มีเท่า
แพงแต่ลูกหละ ตะแงตะแงใช่กระโปรง
ค่ะ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวรอลม กระโปรงกันก็กี่ตมหายซ้ำ
คนงามๆต้องกินตัวงามนี่
บักหลายมาพี่บักหลายจะไปกวนแม่เพิ่น
ก็ได้ล่ะ
ไปสบายไปหน่อย
อันนี้ฮะ อันนี้แมน
พอได้แม่น้ำสบายนี่แม่ บ่แม่เนี่ยน้ำสบายแล้วกัน
ใบเอียงนี่ลูก
อันนี้หายแล้วเด้อ
โอ้ใบแสนโอ้ยจักแล้ว ดีแล้วใครก็จะเอาเมื่อระบู
ค่ะ ก็มาลายแทบหมดนี่ ไปบักละบันนี้ไล่เลยลูก มาทางหลังพี่ เออ ก่อยชีเมื่อนะเรียกงัวบ้านข่อยแล้วเจ้าบ่ไปเถื่อนี่ <laughs> อ่ะในค่าหาทางออกบ่พ่อวันนี้
หลายดอก
สบายก็ขอยืนฟังนี้
3 ขีด 50 6 ขีดอีหละ100,000มาหมดมันงามกว่าตัว
โลเท่าไหร่นี่เจ๊
อันนี้ฮะ3 ขีด 50ล่ะ6 ขีด 100,000
อืม
เอาเนาะเนี่ย
ยังหาเนาะ
เด้อตื่มเด้อเนี่ยเด้อ
เท่าไหร่น่ะ100,000บอกแล้วนะ
โอ้ย มุกยังใส่ตะโปะตะเปะ อันนี้ไข่มดแดงอีหล่ะ
ไข่มดแดงบ่ได้ใส่ดอกแกงหน่อไม้เนาะ
ก็แล้วแต่ผู้มักก็ใส่
โยบ่เข้าเลย
แซ่บใด
บ่
ลองไหม
ไปไป
ลองไหม ใจขอบใจ
บ่ละ โดยโดย
อยากตีคนน้อยเด้
อ่ะ
อ้วนอ้วนเนาะ
แมน อ่ะชื่อ
อ่า
จักบาท
130,000
130,000
เติม
ไม่ใช่ว่ามันก็มา120,000วันนี้130,000ได้
130,000จะหึงอะไร ไป2-3 ติดเลยนะเอาพ่อขมอง
สมอง
แต่ว่า140น้ำก็ได้
มัน
งามเลย
โมมีดินนะเนาะขัวใส่ ท่านนี้ก่อนก็ได้มาหนาเด้อ
ขอบใจขอบใจ
โดยโดย อ่ะ ชิ้นแห้ง โอเค จะลองสลุดนะ น้องบิว ลองต้องกันลูก
มีซอกบัวหัดเด็กบัวแล้วแพ้บัวแล้ว เออชิมบัว เอาอย่างไร
โลเท่าไรใส่
ใส่ตัวอะไรล่ะ
ใส่ตัน
ใส่ตั้ง100,000ใส่แจก30
แบ่ง เท่าไรเบิดนี่เท่าไรนี่เอาโดน
อีกมาเลยแล้วแหละ กำลังดีใจไหมคะ
โอ้
เอา100,000ก็เอา
โอเค นี่แหละ เขามีเงินอยู่70 บาทนี่ได้บ่
ได้คนงามตีเป็นอย่าง
แน่ บอกมาเงินเบิดดีๆพอแห้งแน่เนาะได้ติดหนีเรา
ได้
โดยขอบใจ อ่ะ ออกไปทางหน้าได้ก็ได้สะท้อง เครื่องแกงได้บ่าวะ อ่ะ โอ้ยทางสาวพรสบายดีเคยเห็นแต่ใน ทางกูเสียไปถ่ายหมดไอ้
มาซื้อของกิน
มาซื้อของกิน
มากับลูกสาวบ่
<laughs> ลูกสาวน้องสาวพาไปก่อนเด้อสาวพรเด้อ
โดย
เด้อเด้อ อ้าวตกเลย ไป มาส่งเสียงเพลงเราจะได้สต็อปกัน ไปมานี่ ตามหลังทั้งแม่เพิ่นไป
กินข้าวกันยังแมลงใครสิเห็ดกินหมด ขนมเด้อข้าวจีฮ้อนเด้อ
ขนมกะจีฮ้อนกันหน้าเด้อ
มงน้ำไม่ไหลเด้อ 3 โมง 10นะ
พริกแกง
อันนี้ขายได้ไรเนี่ย
ไม่ค่ะโฆษณาไม่แท้
ใหม่แท้ว่าบริปลอม
ไม่ยี่บอกของเจ้าค่ะ
ไม่จ้า จะมากูมือเจอ
โหเห็นกองก็เห็นบัดจะเถื่อ
บิวตี้แล้วบ่เห็นเลย
คนไปชื่อนั่นแม่ชื่อ
ซื้อเค้ก
แต่เพิ่นมาน้ำหลัง
ต้มข้าวเปียกใส่เอาว่าเลือด
หืมตัวต้มมื้อใด
เอิญ เราว่าบ่
เอาบ่
เอาเลือดเนาะ เราก็จะเอากระดูกหมู 19 เท่าไหร่
เนี่ยนี่เอาห้านแม่เด้อ
เพราะว่าเห็นเลือดได้ ซื้อไก่เงินบ่พอมาแม่ เอาเอง ไป
มีอย่างพันหนึ่งฮุบใส่รถนี่พักขะแยงย่างนี่
เอา ก็ได้นี่ เอามา เอาจ้ะ
เออ
เอาไว้อย่างที่เฮ้ย
เออเจ้าจะหาเงินทอนยาก
ใจลืมเลยสักที
เลย ไป
เอาเลือดแม่กินได้อยู่บ่เลือด
เออลูกอยากก็ซื้อเอาเลยลูก
เพราะว่าใส่ต้มข้าวเปียก
เอาเลยอยากเอาเลย
เอา ถุงเท่าไรนั่นนะ เอา30
30อ่ะ กระดูกหมูบ่เจ้ามันนี่บ่งามเนาะ
มีกระดูก
แต่
ต้องไปซื้อกินกัน
มีแต่พวกคนสอง
โดย
ขายเป็นก้อนบ่นี่นะ 30,000 30,000
เอาไปหาสิ
เอาตัวไหนเอาว่าสะทอง เอายังบ่
ไปเอา
ไปส่งรถกันได้ปะ พาแม่ไปนั่งอยู่รถค่ะแล้วจังเขาจะย่างเขามาซื้ออยู่หั่น โอเค สิบ สิบเด็กแซ่บ
หอมเนาะ หอมปลาแดก
หอมบ่แม่
หอมแหละ
ปลาแดกแกง ตัวไหนหอมหอมนี่
หอมมัน
หอมมะขวาน
มีแต่แนวแซ่บ
มันเป็นแนวแซ่บๆไป
ๆใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
แม่นอยู่อ่ะ
บ่ใส่แล้วบ่แซ่บด้วยเจ้า
ใส่ได้ ใส่ลายแซ่บลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย มะเขือขึ้นบ่นี่นะ มะเขือคนนะบ่ แต่ท้องจะคือนะผมบอกผู้บ่าวว่าหิวช่วยนี่ <laughs> ยีรถอ่ะ เขาต้องบิว บ่ <laughs> ค่ะเขาก็จะได้ สิโทรหาทั้งว่าทั้งมีก่อน ให้เราแม่บวยได้แม่ฮ้อน
โอเค ฮอดบ้านแล้วก็โอเคแหละ
เลย
จะหน่อยก็เย็นเลยนี่
เลย
กระเป๋าแม่ แบ่งว่าให้เลย
โอเค นี่ เมื่อฝากพอตู้ โอ้กระเป๋าแม่ชิเปียกด้วย โอเคตอนนี้โอ้ กำลัง ซื้อหน่อไม้เมื่อชูแม่แกงชูแม่กิน แต่ท้องสิลงมือเองเลย แต่ทางเฮาสิเป็นลูกมือ <laughs> เบิร์นเพนเลยสิต้มข้าวเปียก
ต้มข้าวเปียกกันจะกินมื้ออื่นเช้า
โดย ต้มข้าวเปียกอาหารแบบเบาๆ ให้น้องบิว <laughs> บิวดิ บิวบิวมาพี่ดู
ป้าส่งกินกินบ่เต็มเพิ่นว่า
ตัวที่ว่านั่นเฮากับไอ้ตัวมัน
นี่ล่ะนี่
ได้ยังลูกได้ยัง
ไปล่ะนี่
โอ้ เฮลโลนี่
ปลา
โชว์แม่ตู้ดูหายแม่โมแม่ตู้ดูอีหล่าได้ยังอีหล่าได้ยัง
ได้ยังไงลูก ว้าวงามแท้
งามแท้ไปชื่อให้เจ้า
ว้าว
ไปชื่อให้ หืม
ได้ไปก่อนนะคะ
หรือว่าไปชื่อกระดูกหมู มาต้มข้าวเปียก
เป็นแต่อันเด็กหน่อยหน่อยสิย่างน้ำตลาดเป็นตัวอีโตนเขาเนาะสีลมทุกลมพระเจ้ากี่สีใช่ไหม
แมน
เรียบร้อยเด้
ตลาดไอ้บ่คือทั้งพุ่นได้เนาะแม่
อืม
ตลาดถ้าว่าใช่ส่วนสูงแน่นี่เพราะล่มมาได้
โอเซต
<laughs>
เต้นประคองดองเลย
แต่ยังเป็นยามแรงค่ะเป็นยามตกนี้
ยำฝน
เออ โอ้งามลูกงามโอ้อันนี้สีอย่างนี่ลูก สีอย่างนี่ลูก
สีหยังบอกไอ้ตู้ดู
สีอย่าง สีขาว อันนี้เด้ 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 บ่ฮู้ อันนี้เด้ สีแดง
โหยบ่ลูกโหยบ่
So cute.
เฮ้ย
เจ้า so cute, so cute กับเจ้าเป็นตาฮัก
โซคิว
โอ้ย so cute. You are so cute.
ลุงกำลังแล่นมาทำหลัง
Cute ภาษาลาวเขาก็ cute นี่แหละลูกเอ้ยจื้อไว้มันจังเฮียนง่ายลูก You so cute.
เอาเต้นนู้เต้นในนะเต้น
ตึงเฮงตึงเฮงตึงเฮง
เด้งๆนู้เด้งๆนู้
<laughs> อย่าไปได้เพิ่นจับไปดู
ไปเด้อ
เพิ่นจับเจ้าได้ อ๋อ
ไปเด้อไปเด้อ
แม่อ้วนไปซื้อกระดูกหมูฮอดใส่แล้วแม่อ้วน ปิ้งไก่ มีไก่ร้านปะ
แม่น
ไป ซื้ออยู่คิวรถเนาะอันมองนั่นนะ
เจ้าชื่อบ่ชื่อมาอยู่บ่
ฮะ
ชื่อมาอยู่บ่ ร้านเพื่อนถามมาจากร้านว่า
บ่ได้ซื้อ ชื่อมองหันปลาเผาปะประมาณปลาเผาแมนอยู่
แม่น ไปชื่อเอาชงแฮมตัวกับปลาอันหยังก็ว่าทุกตัวเดียว
อืม ฮะ
กระโปรงงามเถอะลูก
เออ
ไผซื้อให้พ่อเตียงบ่
โดย
ใครซื้อกระโปรงให้เจ้าลูก
โดย ในใบ
ไม่ใบบ่ซื้อ บ่มีบ่จักสุดหนึ่งให้แม่ <laughs> บ่มีบ่จักสุดหนึ่ง
เฮียลูก
เดี๋ยว
เตียงยา
อย่า
ยา
เอ้าแม่อ้วนไปซื้อกระดูกหมูใส่เนาะแม่อ้วน
ที่จริงอยู่นี่ก็มีเลย
ยามันบ่งามบ่จ๊ะ
เนี่ยนี่ก็มี
อืม ฮ้อนบ่แม่
เอ้า
ฮ้อนเอ้า อืมอากาศแบบปรับเปลี่ยน
อือฮึ
อยู่พุ่นก็มีเวลาแบบฮ้อนแบบหนาวคือกันบ่แม่
โดยก็มีมันเดือนย่ำนี้มันเป็นย่ำหนาว
อื
70
ม
องศาบอกคือ68 69 70แถวนี้แหละ
โดยเด้มาแล้วพอต้องมีมาแล้ว
70 ไป <laughs> ตู้เย็นมาแล้วตู้เย็นมาแล้ว
เลย ตู้เย็นมาแล้วให้แม่ขึ้นถ่ารถก่อน
เป็นตัวนี้ป่ะฮะ
โดย
สบายดี
เฮ้ยต้องขึ้นน้องกันบ่ เราเล่นถ่าเลยค่ะ อืม อ่าจักพันนี่เข้าคิวนี่ จักพัน 2,000โอ้
มันได้สะท้อนมาแล้ว
ขอ เมื่อทำการบ้าไม่อ้วนเมื่อแม่บ้า
ก็ได้อันนี้นี่
หืม อ่ะ ชื่อเอ็มร้อยด้วยเด้อ
ให้แล้วบ่
ไป
ตอนนี้มันเย็นลูก
เดี๋ยวเข้าได้ให้ผู้สาวขึ้นได้จังปิด เออ ไปเมื่อก่อนเด้อ เออ ไปโอเค โอเคบัดนี้ เลยมาฮอดแล้ว
งามเนาะ
งามมาแม่กี่พุ่นกี่พุ่นโอบมาเลย
งาม ผักเว้ย
โอ้
โอ้ร้านเนาะร้านตลาดนะ
บิวดี้ยินดีต้อนรับ เขานั่งโต๊ะไหนมาได้แม่ควันน่ะอยู่นอก
สบายดี อยู่ดี
เลย
บุกบ้านเด้อวันนี้เด้อ
เลย บุกว่านเลย
เตียงเลยสิบุกบ้านเลย
สีรถใหม่เว้ย
เอ้าสั่งว่าแท้
มือตู้ ฮะ
สีแปลกแท้
เอ้า กำลังนั้นที่แบบนี้
แม่ตู้คิดว่าจะบุญไปลงสีไหม
กี่ตัวโบกมันกัน
เลย แดนมาน้ำดัง
อยู่ข้างหลัง
มาน้ำหลัง
นั่งในบ่แม่ขออยากคนที่พูน
โอ้ทางนี้
นั่ง
นั่งก็ได้
นั่ง
โอ้นั่งนี่ก็สบายเย็นสบาย
นั่งในโซฟาหุ่นเนาะ
นั่งอยู่โซฟา
โดย
เปิดพัดลมอยู่ของนี่เลย
นั่งอยู่นี่อากาศดี โอ้โซฟา
มาเลื่อนมาเตียงมีบนดังมาแล้วเนาะ
โอเคค่ะโอ้น้องบิวดี้แดนมาน้ำดังพู
มาแล้วบ่น้องบิว
แล้วลงมาสีหน้าบูดได้นี่โอ้ขึ้นรถนำนี่
นั่นเด้ เพิ่นสิถามหาได้ค่ะแม่อ้วน
แมน เลย แม่อ้วนหันหน้าแม่อ้วน จะคือหันดังให้ค่อย จะเห็นยัง
ได้แล้วได้เลย
เลย หัวมาแล้วจะได้เอา
กว้างดีเนาะ
กว้างบ่แม่
กว้างสบาย
คือในคลิปอยู่บ่แม่ คือแบบเวลาลูกถ่ายคือในอยู่ในคลิปอยู่บ่
เบิ่งอยู่ในคลิปคือใหญ่ใหญ่ใหญ่คือใหญ่กว่า แม่เบิ่งอยู่ในคลิปคือใหญ่กว่าแถวนี้น่ะคือใหญ่กว่า แต่ดินเพิ่นกว้างดี
เลย อ่ะแต่วันนี้เขาจะได้เอาเครื่องลงก่อน เอาคำเพิ่นมาเอารถมาให้พี่ปะ แต่หน้าบูดไปจ้าเบิ่งดูหลานสาวจ้านะ พี่ลงพังนี่ สบายเห็นว่าจอกกาแฟข่อย
หน้าบูดที่ไหน
นอนบ่ รับเร็ว โดยโอเคไปพี่น้องเลยมาฮอดเฮือนฮอดซ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนอื่นก็ต้องขอบคุญขอบคุณทางแม่แคทเนาะที่ได้เพิ่นมาเยี่ยมมายามฮอดเฮือนฮอดซ่านเฮาเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ทางเฮาก็จะได้เอาเครื่องเอาของลง ขนเครื่องลงแล้วก็จะได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินชูแม่เพิ่นก่อน โดยทางสบุญก็
เพิ่นยังบ่ทันได้กินข้าวยังบ่จังเนาะ
แม่ก็มาแต่ไทยพู้เอาลงก่อนเนาะแม่เพิ่นสิ ตั้งหลักอยู่ใส่ก่อน โดย โอเคนี่นะข่อยลากเมื่อกี้เนี่ยแม่อ้วนที่ข่อยว่านะ
ต้องชุบแบบนี้เนาะ
นี่นะนี่
ต้องชุบ
ก็ชูว่าสิเนาะเพิ่นว่าเพิ่นกินว่ามันเบา เออมัน
ว่าจับอย่างนี้ต้อง
ก็
ว่าอยู่ร้านหันเจ้าสังเกตว่าพื้นน่ะมันสิบ่ได้แม่นแบบนี้
มันสิกระลุกกระลิก
แม่น
เขาสิอยู่จังซี่ก็ได้เนาะ
เลย ข่อยคนลากหันข่อยจนแบบว่าจักเท่าไหร่หั่นนะ
นักไหน
อยู่เพื่อน
โดย
เอาลงนี่เนาะลงนี่ก่อนเนาะ
แม่ว่ากินข้าวกินน้ำแล้วแม่เลือกเลยสิแม่สินอนใส่ ไอ้บ่อันแม่อ้วนซีนกับใส่ตันบ่น้ำเจ้านะ
จักแล้ว
ไปเซียนให้
เออแมน
แม่นบ่ตอนนะได้แม่บ่ต้องมีใส่ก้นรถให้ประตูนะ
นี่บ่นี่บ่
โดยกองประตู
โอ้
เอาแต่อันนี้ลงมา
โดย
ไปขึ้นไป
โอเคสำหรับคลิปนี้จะได้ขอจบก่อนเด้อ
หามุมยาก
สบายดีทุกคน โดย
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาแล้วพี่น้องเลยโดย